เฮียไปทำอะไรในนั้นน่ะฮะ หนาวไหมคะ หนาวไหมคะฮะหนาวเหรอ หนาวเหรอคะ หนาวเหรอ ไอ้ยา ไอ้ยา อุ๊ยอะไรติดปากนั่น ไอ้ยาเช็ดออกไม่หมดเหรอลูกฮะ เช็ดออกไม่หมดเหรอคะ อะไรคะอะไรคะ อันยำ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  โอ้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  โอ้โอ้โชว์เหรอ โอ้โหหันตูดโชว์เลย <laughs> ใกล้ไปลูกใกล้ไป <laughs>